ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาโชคชะตาของแต่ละโอ้ยอยากมีผัวฝรั่งเหตุจังใดนี่ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆ สาระดีๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เอ่อ หลายคนนะคะ เอ่อ ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงไทย ผู้หญิงต่างชาติหลายๆชาตินะคะ เอ่อ ในเอเชียหรือที่ไหนก็ตามนะคะ เขาก็มี หลายๆคนที่มีความคิดเนี่ยนะคะว่าอยากมีสามีฝรั่ง อยากมีสามีที่เป็นชาวยุโรปหรือชาวอเมริกาอย่างนี้นะคะ เพื่อ คือเขาหวังว่านะคะ ชีวิตจะได้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หลายคนหวังอย่างนั้นนะคะ และอย่างเช่นที่เมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยนี่ก็เราก็มีความคิดเนี่ยนะคะ หรือเราเคยเห็น เห็นเมียฝรั่งอย่างเงี้ย อุ้ยทำไมเมียฝรั่งเขามีบ้านมีรถ ใส่ทองใส่เพชรเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะตามแถวหมู่บ้านพวกเราเนี่ยนะคะ คือบางทีเนี่ยเขาเห็นคนหนึ่งไปมีสามีฝรั่ง สามีอยู่ทางยุโรป หรือสามีอยู่ทางอเมริกาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เห็นความเปลี่ยนแปลง อุ้ยพ่อแม่เขามีบ้านหลังใหญ่ มีรถยนต์ขับ ดูซิอุ้ยแม่ใส่ทองเต็มหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เวลาเขากลับไปเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ย โอ้โหดูเขาดูดีจังเลย ใช้จ่ายเงินอย่างสนุกสนาน โอ้มีเงินมีทอง นี่คือที่พวกเราเห็นส่วนมากนะคะ โดย โดย โดยเฉพาะสมัยก่อนนะคะ จะเป็นอย่างนั้น คือในสมัยก่อนเนี่ย คนที่มีสามีต่างชาติ อ่ะ เรียก อาจจะ จะใช้คำแทนว่าสามีฝรั่งนะคะ สมัยก่อนคนที่มีสามีฝรั่งเนี่ย นะคะ ก็จะมาจากหนึ่งเขาไปเจอเอง สองญาติพี่น้อง สาม เอ่อ เขามีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศ แล้วเขาไปต่างประเทศ แล้วก็ไปเจอกับ เอ่อ สามีเขาเจอผู้ชายอยู่ที่ต่างประเทศ นี่คือ คือการเจอเนื้อคู่ในสมัยก่อน พอต่อมาก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอ่อ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จากการที่ เอ่อ ผู้หญิงไปอยู่ตามเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆ ที่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะๆ ก็จะมีการถูกตาถูกใจกันบ้างอะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสได้นะคะ แล้วก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆ ในสมัยที่มีโลกออนไลน์เริ่มมีขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็มีการหาคู่ออนไลน์ หรือ เดทติ้งออนไลน์ นะคะ ก็มีหลายเว็บไซต์ นะคะ สมัยก่อนเนี่ยจะมีเป็นเว็บไซต์ เว็บไซต์หาคู่นะคะ จะมีทั้งเว็บไซต์ที่เป็นฟรี ไม่ต้องจ่ายเงิน แล้วก็มีเว็บไซต์ที่ต้องจ่ายเงิน แล้วก็คือจะมีหลายหลาย option นะคะ จะมีหลายแบบในใน dating ออนไลน์เนี่ยนะคะ คือเว็บไซต์หาคู่ มีมีมีเยอะนะคะ ทั้ง ที่เป็นภาษาไทยก็มี ที่เป็นภาษาอังกฤษก็มีนะคะ ที่เป็น international ก็มี ที่เป็น Asian ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเฉพาะของประเทศนั้นๆ ก็มีเยอะนะคะ เว็บไซต์หาคู่ จนกระทั่งพัฒนาขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีรวมมีเป็นแอปด้วยนะคะ มีแอปหาคู่ มีโฆษณาหาคู่นะคะ หลากหลายวิธีนะคะ สรุปแล้วการหาคู่ที่เป็นคนต่างชาตินี่นะคะ มีหลากหลายวิธีที่เราจะหาค่ะ ถ้าใครมีความตั้งใจที่จะหา หรือใครมีความมุ่งมั่น มีความใฝ่ฝันว่า เออ ในชีวิตของฉันเนี่ยต้องได้เป็นเมียฝรั่งนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ ก็ แตกต่างกันไปแล้วแต่ความคิดนะคะ เอ่อ มีมีมีอะไรบ้างอ่ะเอาสรุปง่ายๆ หนึ่ง มีเอ่อเว็บไซต์หาคู่นะคะ เว็บไซต์หาคู่มีเยอะค่ะ ทั้งเว็บไซต์เสียเงินและไม่เสียเงิน มีแอปหาคู่นี่นะคะ ก็มีมีเยอะเหมือนกันทั้งเสียเงินและไม่เสียเงินเหมือนกันนะคะ มีอะไรอีกเอ่อ มีลงโฆษณา นะคะ ถ้า ลงโฆษณาหนังสือพิมพ์ก็มี ถ้ามีญาติพี่น้องลงให้นะนะคะ หรือลงโฆษณาตาม ที่โฆษณาต่างๆในในโลกออนไลน์นี่นะคะ หรือไปหาด้วยตัวเอง หาด้วยตัวเองหาที่ไหนล่ะ ไปเดินที่ไหนเขาถึงจะรู้ว่าฉันฉันอยากได้สามีต่างชาตินะ ใครจะรู้นะคะอ่ะก็มีเช่นบางคนก็ไปที่เมืองท่องเที่ยวที่มีชาวต่างชาติมาเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆหน่อยนะคะ หรือเอ่อ ไป เที่ยวหรือไปดื่มอะไรประมาณนี้ที่มีชาวต่างชาติไปนะคะ ไปเที่ยวบ่อยๆไปบ่อยๆอะไรเงี้ยอาจจะเจอ ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาโชคชะตาของแต่ละคน ว่าเราจะมีบุญวาสนาไหม เราจะมีโชคชะตาที่มาเจอไหม หลายคนคิดว่าคนที่ไปมีสามีต่างชาติเนี่ย เอ่อ จะเป็นผู้หญิงที่ ครอบครัวแตกแยก เลิกลากับสามีมาแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จในครอบครัว หรือสามีบางคนยอมให้ภรรยาของตัวเองไปมีสามีต่างชาติ เพื่อจะได้มีเงินมาเจือจุนครอบครัว นะคะ แต่ทั้งทั้งหมดไม่ใช่นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยคนที่มามีสามีต่างชาติ เป็นสาวๆก็มีเยอะค่ะ คือคนที่ยังไม่เคยมีสามียังไม่เคยแต่งงานเลย เขาก็เจอเนื้อคู่ แล้วเขาก็มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศก็มีมากมาย นะคะ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าอยากมีแฟนต่างชาติ หรือถ้าอยากมีสามีฝรั่งเอาอย่างนี้นะคะ จะทำยังไงกัน เดี๋ยวเรามาตามดูกันคลิปหน้านะคะ ดิฉันจะมาเล่าสู่ฟังว่าทำยังไงบ้าง อย่างตัวดิฉันเองเนี่ยทำไมทำยังไงถึงได้มีสามีฝรั่งทำยังไงถึงได้มีสามีต่างชาติ เดี๋ยวมาตามกันคลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ